ไก่ สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ ข้าวกล้องสามีวันนี้ทำไก่ต้มโค้กไก่ถ้าซื้อเป็นถุงแช่แข็งแบบนี้ตกโลละ78 บาท แล้วก็ตีนถูกมากๆเลยค่ะ เพราะคนอเมริกันเขาไม่นิยมทานกันวันนี้ก็มีลูกหมามาเฝ้าแม่ทำกับข้าวกัน
จุ๊บจุ๊บ ว้าว ขอบคุณครับ เย้ อู้คำเติบ มัมมัม
ค่ะก็ระหว่างนั่งรอแววก็ให้เจคอบกินมื้อว่างไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเอาตีนไก่เนี่ยค่ะมาตัดเล็บก่อนตัดให้หมดเลยค่ะ5 นิ้ว แววว่าตีนไก่ที่เนี่ยไม่รู้ถูกไม่ถูกนะคะที่ไทยขายเป็นปรือที่นี่ก็คือโลประมาณ110 40 บาท แล้วก็แพ็คเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งโลค่ะ อยู่ที่ประมาณ69 บาทสำหรับแววว่าถูกนะ เพราะว่าเป็นของที่คนอเมริกันไม่ค่อยนิยมค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเม็กซิกันแล้วก็ต่างชาติที่กินตีนไก่ แล้วก็สามีแววก็กินตีนไก่เป็นด้วยค่ะ
เจคอบ Hi เจคอบ Hi เจคอบ สวัสดีครับ High five High five High five Hi Hi สวัสดีครับเจคอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จี High five High five High five <laughs> ตีนไก่ เขาเรียกว่าตีนไก่ ตีนไก่ Hi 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 ตีนไก่จับมือ shake hand อะไรนะ เม่น ว่าเม่นเหรอ เม่นเม่นอะไรอ่ะ ไก่เม่น ไก่เม่นเหรอ ไก่เม่นเหรอ เม่นโอเล่ไก่อยู่ ไก่ ไก่เม่นเหรอ น้องว่าเม่นเหรอ เม่นเม่นโอ้โหโอเคเม่นแต่เดี๋ยวหอมแต่แหละปะจุกแต่หอม อืม
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแววตั้งน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันร้อนแล้วก็เอาสามเกลอที่แววทิ่มเดี๋ยวมาผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นแววก็ใส่ไก่ลงไป ไก่นี้ว่าจะผัดให้พอหนังมันตึงๆนะคะ แล้วทีนี้แววก็ใส่โค้ก แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือผงปรุงรสค่ะซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ รอบแรกว่าจะปรุงไม่เยอะเพราะว่าจะแบ่งให้เจคอบกินด้วย แล้วก็ให้มันเปื่อยก่อนว่าค่อยตักออก แล้วก็ค่อยปรุงใหม่อีกรอบนึงค่ะ ระหว่างที่รอไก่สุกเปื่อยแววก็พาเจคอบไปอาบน้ำก่อนค่ะ แล้วก็ให้นอนกลางวัน
ทอดค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้จี ได้จี โอเคไฮ เอาลูกเอาไป Bye bye. Have a good nap.
มาค่ะ มาแลไก่ต้มโค้กกันต่อ ตอนนี้ไก่ต้มโค้กแววก็ขึ้นฟองเต็มถาเลยค่ะ แววก็จะช้อนฟองออกให้หมด แล้วก็แววก็เช็คกล้องแล้วค่ะ ผ่านไป 10 นาทีเจคอบหลับเรียบร้อยแล้วนอนกอดเป็ดกันนู่นน่าเอ็นดูอย่างแรงค่ะ ทีนี้แววต้มไก่ไปประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงไก่เปื่อยดีแล้วแววก็ตักแยกใส่กล่องไว้ให้เจคอบค่ะ แล้วก็แววก็จะปรุงรสเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่ว่าปรุงให้มันเข้มขึ้นชิมรสตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปแป๊บนึงก็เสร็จเรียบร้อย
Do you want chicken feet for work?
I'll take one.
Okay. Did you say that good too much sauce? มาจิก็มากินข้าวกันมา วันนี้แม่มีชิคเก้น เหนื่อยแล้วแวว แม่เหนื่อยมากแล้วค่ะ มากิน น้องครับ เนาะ ตีนไก่ เนาะ น้ำ
What time do they check me? Oh, it's perfect.
มีคนบอกอยู่ จ้า รสจุดเลย หรอยไหม หรอย กินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ดู นี่คือลูกบ่าว กินเกลี้ยงเลยค่ะ